สลามอะลัยกุม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มันนำเสนอเรื่องหมวกกะปีเยาะนะครับ นี่นะครับ แบบหมวกกะปีเยาะนะครับ ตอนนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ 3 ใบนะครับ ก็ส่วนมากหมวกกะปีเยาะเขาก็ อิสลามเขาก็จะใส่ละหมาดหรือว่าใส่ทั่วไปก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่ก็เป็นหมวกกะปีเยาะนะครับ นี่สีขาว ก็มีสีแดง แล้วก็ มีสีแดงปนดำด้วยนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้แบบนี้มันก็ มีความนิยมกันมากนะครับ ในหมู่คนอิสลามนะครับ เขาไว้ ใส่บนหัวนะครับ ตอนที่ละหมาดหรือว่า ตอนที่ ไปอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ เป็น ลักษณะการตัดเย็บนะครับ นี่นะครับ แบบนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็แบบสีขาวนะครับ ก็จะมีการ ปักนะครับ ปักนะครับ ก็อันนี้ก็อีกแบบนะครับ นี่ก็แบบนี้ อันนี้ราคาแพงนะครับ อันนี้ก็หลายปีนะครับ อันนี้ผมใส่เองครับ ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ช่วงนั้นก็ยังแพงอยู่นะครับ ประมาณ 250 บาท หนึ่งอันนะครับ ตอนนี้สินค้าก็เริ่มถูกแล้วครับ ก็ประมาณ ร้อยละใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับหมวกกะปีเยาะนะครับ หมวกกะปีเยาะนี้มันก็สำคัญกับ ศาสนาอิสลามนะครับ เขาไว้ใส่ละหมาดนะครับ ท่านนบีของเราก็ได้ใส่ กะปีเยาะนี้ท่านนบีของเราก็ได้ใส่ไปละหมาดนะครับ เมื่อสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ ผ้าซาบันนบีก็ใส่นะครับ นี่เป็นถ้าใส่หมวกกะปีเยาะก็เป็น ถ้าเราใส่หมวกกะปีเยาะก็เป็นว่าเราก็รักษาสุนนะห์นบีนะครับ สุนนะห์นบีนะครับ แบบอย่างของท่านนบีนะครับ เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านก็ใส่กะปีเยาะนะครับ ไปละหมาดนะครับ หรือว่าใส่ไปธุระอย่างอื่น ท่านนบีก็ได้ใส่นะครับ นี่นะครับ เมื่อ 1,400 กว่าปีมันก็มีมาแล้วนะครับ หมวกกะปีเยาะนะครับ ผมก็เคยดูนะครับ เรื่องสิ่งของของนบีที่เขาเอามาโชว์นะครับ ที่ต่างประเทศเขาเอามาโชว์นะครับ ก็มีดาบของท่านนบี แล้วก็หมวกกะปีเยาะ ผมก็เคยดูนะครับ แล้วก็สิ่งของประเภทอื่น ของใช้ประเภทอื่น ผมก็ดูนะครับ ที่เขาโชว์ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ผมก็ได้ไปดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับเรื่องราวกะปีเยาะของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ วัสสลามครับ